สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามาเบิงแพะของ แม่บุญยังนะครับ อยู่ที่ คลองซี คลองหลวงนะครับ พี่น้องจังหวัดปทุมนะครับ อันนี้เป็นคอกแม่ลูกอ่อนนะพี่น้องคลอด โอ้ใหญ่ไว้นะครับเนี่ย กำลังกิน กระถินมักนะครับ ต้นกระถินบดนะครับ พี่น้องแล้วก็หมัก ใส่ถังไว้นะพี่น้องบดแล้วก็ยัดใส่ถังนะครับ ยัดลงแน่นๆแล้วก็เกลือโห้ยนะพี่น้อง แล้วก็หมักไว้ หมักจักมือครับพ่อ
ไม่เป็นเดือนไปแล้ว
โอ้หมักประมาณเป็นเดือนนะพี่น้องใครให้กินนะครับ นี่นะพี่น้องแพะบอ นะครับ ก็จะมีคอกแยกนะพี่น้อง ตอนคลอดนะครับ แล้วมีคอก แยกรุ่นเด็กๆไว้ให้กินอาหารนะครับ โอ้หอมคักหอมแน่นะพี่น้อง นี่นะครับ กินกระถินนะครับ มา <laughs> นี่นะครับพี่น้องแพะน้อยตอนนั้นผมมาหัวแต่คลอดนะครับตอนนี้ใหญ่แล้ว เราจะบ่2 อาทิตย์นี่บ่ครับพี่น้อง นะครับพี่น้องใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่ขึ้นหลายนะครับ เห็ดปากจับจับจับ เกี่ยวอย่างน่า นี่นะพี่น้องกินดีหอม หอมคักนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างๆนะพี่น้อง เดี๋ยวเบอร์ผมใส่ไว้ให้นะครับก็มี เปิดแบงค์นะพี่น้องมา เลือกเบิ่งเอานะครับพี่น้อง เอาตัวนี้มันขึ้นใหญ่กว่าเก่าแท้ตัวเก่าบ่ครับนี่
ตัวเก่าเหรอ
โอ้ ทรงใหญ่นะครับ มาแล้วมาแล้วไปเร็วไปเร็ว นี่นะพี่น้องบรรยากาศ พี่นะครับ ผักกระถินนะครับพี่น้องต้นกระถินนะครับ
เครื่องมีปัญหา ก็เลยไปสีหากิน
แพะมีแต่สุขภาพดีนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะครับพี่น้องขวดละ240บาทนะครับ รวมส่งปลายทางนะครับขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ8ตัวฮอด10ตัวนะครับ เปิดแล้วใส่บ่เบิดเก็บได้ประมาณปีหนึ่งฮอด2ปีนะพี่น้องปิดฝาดีๆยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับขวดละ30มิลลิลิตรนะครับ ใส่ได้เทิงพยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากากเกลื้อนเหลือบไล่นะครับ แพะแกะงัวควายหมาแมวนะครับใส่ได้นะครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงนะครับใส่ได้ ขวดละ100นะพี่น้องขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก300กิโลนะครับ ค่าส่ง50บาทนะพี่น้องเก็บปลายทางเพิ่ม50บาทนะครับยาไล่แมลง แม็กเวลขวดละ100ซีซีนะครับยา 4 ซีซีผสมน้ำ1ลิตรฉีดพ่นตามตัวงัวนะพี่น้องขวดละ200บาทนะครับรวมส่งนะครับเก็บปลายทาง250บาทนะครับ โอ้นี่นะครับพี่น้อง แพะนี่ ปีหนึ่งคลอด2เทื่อบ่พ่อ ปีหนึ่ง5เดือนแม่นบ่ครับ5เดือน5เดือนนะครับอุ้มท้องคลอดนะพี่น้อง ปีหนึ่งได้ คลอด2เทื่อนะครับ กะ ท้องแรกนะครับกะส่วนมากจะเป็นตัวหนึ่งนะครับ หรือมีโอกาสได้แฝดก็มีนะครับพี่น้อง ท้อง2นะครับ ก็น่าจะเป็นแฝดหลายกว่าตัวเดียวนะพี่น้องโอกาสนะครับ กะแพร่ไวนะพี่น้องเลี้ยงแพะนี่ขยายพันธุ์ไวนะครับ คันสายพันธุ์ดีก็ราคาแพงคือกันนะพี่น้อง หลายคนว่าก็ได้เงินไวกว่างัวกว่าควายนะครับ เพราะว่ามันออกลูกดุนะครับพี่น้องปีหนึ่งออก2เทื่อนะครับแต่จำนวนเงินก็ บ่ต่างกันหรอกนะครับพี่น้องเพราะว่าอันนึงขายได้แพงกว่านะครับงัว อันนี้ก็ขายได้ตัวละแล้วแต่พันธุกรรมนะพี่น้องคันขายเนื้อตัวผู้ 4-5 เดือนก็น่าจะอยู่ 2-3 พันนะครับ คันพันธุกรรมดีนะพี่น้องตัวแม่ยานมก็ 7-8 พันนะครับคันเป็นบอเลือดร้อยก็น่าจะ หลัก 2-3 หมื่นนะครับแล้วแต่เลือดในไทยเลือดนอกอีกนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบอ น่าจะเป็นบอลูกผสมเลือดดีนะพี่น้อง มีบางตัวที่ก็เป็นเลือดสูงก็มีนะครับ เลือดสูงเลือดดีนะครับ แล้วแต่ตัวงามบ่งามอีกนะพี่น้องแล้วแต่ตัว สะอ่อนบรรยากาศนะพี่น้องนี่ หลายคักนะครับ นี่ก็เป็นคอกรวมนะพี่น้องเวลาให้กินนะครับ ตัวใหญ่นะครับ รุ่น แม่รุ่นนางใหญ่นะครับ ก็จะอยู่คอกนี้นะครับ ก็มีคอกปองน้อยอีกนะพี่น้อง คอกแยกสำหรับตัวน้อยมุดเข้าไปกินนะครับ ข้อดีก็คือ สิได้ ตัวใหญ่สิบ่ได้แย่งกินนะครับพี่น้อง คันบ่เฮ็ดคอกแยกไว้เนี่ย ตัวใหญ่จะแย่งกินแล้วก็แพะจะ บ่อ้วนนะพี่น้อง แพะจะผอมนะครับ แห้ง บ่อ้วนนะครับ นี่คอกแยกนะพี่น้อง รุ่นน้อยนะครับ รุ่นยานมนะครับ รุ่น น่าจะประมาณ 2-3 เดือนนะครับ 4 เดือนเขามากินนี่นะครับ นี่ก็คือข้อดีนะพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นคอกแยกคอดนะครับ ไก่คอดหรือคอดก็อยู่นี่นะครับ อนุบาลจนกว่าจะแข็งแรงเขาจะปล่อยออกมาคอกรวม เพื่อลดการสูญเสียนะครับ ที่ได้ดูแลแบบใกล้ชิดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ <laughs> พูดนะครับพี่น้อง ห่าวนะครับ แพะสุขภาพดีนะครับอยู่นี่ นี่นะพี่น้อง ห้างให้กินนะครับ อันนี้ก็เป็นห้างข้างนอกนะพี่น้อง แม่ นะครับพี่น้อง แพะสุขภาพดีบ่ดีเบิ่งง่ายๆนะครับ แข็งแรงห่าวนะครับบ่ซึมบ่เศร้านะครับ พี่น้องผิวขนเหลี่ยมงามมันเงานะครับ อ้วนสมบูรณ์นะครับ นั่นคือแพะ สุขภาพดี มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับพี่น้อง เลี้ยงแพะก็ดีนะครับพี่น้องตลาดก็ถือว่าดีเลยนะครับ บ่พอขายนะครับพี่น้อง คันแห่งจับกลุ่มเลี้ยงกันนะครับจำนวนหลายๆนะครับพี่น้อง พอค้ามาทีเดียวก็ได้หลายตัวนี่ก็อำนาจการต่อรองกันหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ดีนะครับพี่น้อง ก็ต้อง <laughs> แต่ก็บ่ได้ง่ายนะพี่น้องบ่ได้เลี้ยงง่ายนะครับต้องศึกษาเรื่อง ยานะครับ เรื่องยาดีๆนำนะพี่น้อง ต้อง ศึกษาเกี่ยวกับยาการฉีดยานะครับการเบิ่งอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ นี่นะครับรุ่นน้อย ตัวนี้เจ็บขานะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ หาผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ แบ่งขายก็ขายนะครับพี่น้อง หรือจะ มาซื้อหลายๆตัวก็ได้นะครับ หรือผู้ใดมักอยู่ใกล้นะครับ อยากเข้ามาเล่นมาเที่ยวนะครับ ก็มานะครับพี่น้อง พ่อกับแม่เราใจดีนะครับ นี่นะครับ
จักล้านวิวแล้วจักล้านวิวแล้ว
ว้ายบ่ฮอดดอก หลักพันนี่ละครับ 2,000 นี่สะอ่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ในคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะพี่น้อง สวัสดีครับ
ให้มันตัวเนาะ
นี่นะครับพี่น้อง
สายยางอะไรไป
ได้กินฮอดขนมนะครับแพะอยู่นี่
โอ้ไม่ดี
เป็นแต่ซื้อของเราแพงอยู่ดอกนะครับพี่น้อง
ว้ายบ่ซื้อแรงกับบ่ขายเด้อบ่ได้ทุน
<laughs> นี่นะพี่น้องเลี้ยงขนมอย่างดีนะครับ
เลี้ยงเบิดทุกอย่างปะนี่
มีขนมนะครับ มีผิวถั่วเหลืองนะครับพี่น้อง นี่นะครับ
เอามาเทียละโตเด้อว่ะ
<laughs>
เอามาเทียละบักหลายมันก็บ่ได้แล้วเนาะ
กินขนมนะ
เรื่องเอ้ย
ให้แต่ซุ้มน้อยบ่ครับนี่
อาจจะซุ่มน้อยซุ่มใหญ่เราผสมกับโคตรยามมื้อเช้า
อ๋อ
ซุ่มใหญ่ก็ให้แต่ยามมื้อเช้า
นี่นะพี่น้อง <laughs> สะอ่อนนะครับ ได้กินฮอดขนมแพะคอกนี่ เอ้าสูตรแย่งกันเขามันก็เขาบ่ได้ตัว
แต่ยังว่าเอามาอีหยังหมู่เนี้ย
บ่เฮ็ดหูใหญ่ๆเด้
ว้ายเห็นหูใหญ่บ่ได้แต่นี่ยังได้ปิดไว้
<laughs>
ตัวใหญ่ๆมันเข้า ตัวน้อยมันก็เข้าได้อยู่เขามันบ่แง่กันมันพะโล้ซื่อๆนี่
โอ้ยกินดีคัก
กินดีจนเงินในกระเป๋าเบิด
<laughs>
เงินในกระเป๋าผู้เดียวแกงคึก
กินเป็นแต่เจ๊งแน่
กินเป็นตะเก้งอีหลี ยอมรับว่ากินเป็นตะเก้ง
เลี้ยงดีก็ลูกก็หลานหุ่นตัวเนี่ย ขนมเต็มเลย
ท่านว่า การขายมันก็ขายถูกก็ได้บ่ได้ทุน